สวัสดีครับทุกคนพบกับผมบิ๊กและก็ออตินนะครับในเกม
บิ๊กกับติน
Roblox map ที่ชื่อว่า Draw อีกแล้วนะครับตายไปแล้ว 43 ครั้งและคันนี้คือ
ติดตาม
ชนะเลิศ number one
100 ครั้งติดตาม
เดี๋ยว
113ติดตามไป 113
และนี่คือ ชนะเลิศ347 ก็คือออสตินเองของผมชนะเลิศ1ตาย 43 ครั้งออสตินไปแล้ว 130 ครับ
ซื้อของดีกว่า
เข้าขั้นชำนาญครับ
ซื้อของดีกว่า
ซื้อของอะไร
ซื้อของไปแท็ก50 Robux
ไปครับไปเล่นกัน
ที่มี Robux 15 Robux
เราจะ ผ่านไหมอ่ะ วันนี้มี FC add เข้ามานะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คสักหน่อย FC บอกว่า add ชื่อเข้ามาแล้ว
ชื่ออะไร
FC คุณตึงนะครับ น้องตึงป่ะ
เขาแอร์ตีหรือเปล่า
add ทั้งคู่ add เราสองคนเลย เหลือกี่คนเนี่ยเหลือ3คนครับออกไปแล้วคนหนึ่ง กดยืนยันดิ ตินหันมาดิ ตินหน้าเหมือนนูบเลยอะนูบปะเนี่ย
ไม่ได้จะกระพริบตาได้
หรอ
นะ
จริงปะเนี่ย
ขอไปเลยได้
อ้าวทำไมไม่ออนอ่ะไม่เข้าอ่ะ ค้างเหรอ กด E ได้ไหม กดปุ่มออกได้ปะ เนี่ยตรงเนี้ยกดได้ปะตินอ่ะ
กดย่อได้ไหม
ย่อได้สินี่ไงย่ออยู่
ทำไมถึงย่อไม่ได้
เฮ้ยเป็นไรครับเหลือหนึ่งเนี่ย รอผู้เล่นรอคนไหนอ่ะ
No.
ไหนดูดิกระพริบตาได้จริงเปล่า
โอ้
ไม่กระพริบตาเลย
จะพลิบตายังไง ทำได้เสียงละ เบล โอ้
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เราอยู่
เป็นไรอะค้างเหรอ
ประเทศอะไรอะ ไทยแต่ว่า
อ๋อปรับ sensitive อ่ะ
พ่อไปแล้ว
อ่ะเปลี่ยนใหม่ ออกแล้วเหรอ เออ เราคงต้องออกเกมแล้วแหละ ออกเกมครับ reset ไม่ได้ด้วยต้องออกเลย โหดจัด โอเค เดี๋ยวมาดู FC ที่ add เข้ามานะครับ คุณ
คุณ
นี่ไง
มีตัวอะไรบ้าง
คุณนุ๊บนะครับ
หนูตรงไหน
เนี่ยนะคนนี้แหละคนบนเนี่ยแหละ
คุณบนสุด
ใช่
หนู
วันที่ 25
คนเต็ม ต้องลบคนนี้ออก เหรอ คุณนุ๊บ
10 โมง
ครับอยู่ไหนเนี่ย
เซนแล้วผมรับไปแล้ว
คุณนุ๊บคุณนุ๊บคุณนุ๊บ
โอเค
ยังไม่
รับแล้วนะครับ
ว่ายังรับไม่ได้อะ
เต็มเหรอ ลบออกยัง
น้องบอกแล้วใช่ไหม
โอเคเข้าดอใหม่
เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยนั่นเหรอ
เข้ามาแล้วแบบดอยครับ เมื่อกี้เป็นไรไม่รู้ เข้าเกมไม่ได้ครับ It's back Welcome อ่ะมายังตินมายัง
ยัง
ตินก็ยังไม่มาอ้าวตินก็ยังไม่มา เดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ทำไม
ยังได้อีกอ่ะ
มนุษย์สีเหลืองเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้
โอ้ นี่ใช่ไหม บุรุษผู้หลงทาง
ไม่ได้
เขาคือ
ไม่ได้แล้ว
ชื่ออะไรนะ
โอ้ เขาชื่อกอบบิน
โซโล
เขาชื่อกอบบิน
เดี๋ยว
เขาชื่อกอบบินเขาชื่อกอบบินเขาชื่อกากาเขาชื่อปาทู
โอ้โห top donate นะครับ
ตื้อตื้อ
หก
แล้วทำไมเหรอ
เท่าไหร่ 69 ล้านเลยเหรอ
ทำไมอ่ะคุณ
ไป คุณตินอยู่ไหนครับ
โอ้โห คนอันดับที่หนึ่ง
ใช่69 ล้าน Robux โหดจัด
ไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อเหรอ
โคตรเท่
เดี๋ยวรอตีกันแป๊บนึงนะครับ
ไหนอ่ะ ฮะ ทำไมอ่ะ
อ้าวตินทำไมอยู่นู้นอ่ะ ไม่รอปีอ่ะ ตรงไหนเนี่ย ไปโมงเนื้อไปทำแอร์ ครับมารอออตินครับ
หายเฮ้ย
ก็อยู่กับ
ไม่
งั้นตินไม่ต้องไปก็ได้
ไม่มีไปไหน ไปไหน
เอารถลูกค้าไปซ่อมครับ
เอาไป ไปเลย ไป
น้องๆที่เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดออก
ออกทำไมอ่ะ
3 3 2
ไม่ทัน
หลอก
<laughs> นี่หลอกอ่ะปีกดอ่ะไม่ทัน ออกไปได้ครับมาเล่นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากจะเล่นด้วยกันก็เข้ามาที่ description นะครับ ก็เข้ามาที่ Discord มาคุยกันนะครับ มาคุยกันในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ
พี่ปะ ซื้อพี่น้อง
มา confirm
โอ้ เราก็จ่ายแล้ว
มา ดูซิว่าเราจะ
ไม่ต้องอีกอะไร
ผ่านมาถึงเท่าไหร่ครับ
ไม่อีกไม่ต้องอีกของ
นี่เจอเงิน นี่
ไม่ต้องอีกไม่ต้องพูด
เฮ้ยมีทองอยู่ตรงนั้นอะเฮ้ย
ไหน
ไฟแช็กเหรอ
ไหน
เนี่ย อ๋อทองเฉย
นี่ก็มองไม่เห็น
ตินได้ไฟแช็กปะ โหตินกันนำไปแบบว่า
แบบ พี่ได้เราพี
ล็อกได้ละได้มาเหรอ
ใช่ จากไหนก็รู้
ได้เลยซื้อมา
ไม่ใช่
ฝนตกดังมากครับ
ก็ป่ารอ
วิ่งตามมาตินไปเรื่อยๆ ผู้ชำนาญงานผู้ชำนาญทาง หรือว่า Specialist นั่นเองนะครับ
ได้ไปเช็ค
วิ่งตามมาตินนะครับได้ไฟแช็กด้วยเหรอ ปิด
นี้ไม่มีแล้ว กินแย่ง
วิ่งตามมาตินไปครับมีทั้งไฟแช็ก แล้วก็มีอะไร lockpick มาด้วย ประตูที่11
โอ้
ไฟ
เจอไฟแช็กเรียกป่ะ
ฮะ
เจอไฟแช็ก
เจอปะ
โอ้เจอไฟแช็ก
โหดร้าย ไหนมีอีกไหม
ไง
โอเคขอบคุณครับอตินให้ไฟแช็กมานะครับ ไฟแช็กน้ำมันเยอะ
แล้ว
เก็บอันนึง
เจอแล้ว
เรียบร้อย ไม่ได้เลย
อันนี้
ประตูที่13
10 เซน ใครได้เพียงบ้าง
ประตูที่14ครับมืดไปเนี่ยกระพริบเหรอ
ใช่ เข้าพร้อมกันซะด้วย
ไม่มีใครมาเลย มาแล้วครับเราก็ตามมาตินไปเหมือนเดิมครับ ประตู15โอ้ผิงไฟหน่อยโอเค
6
ประตูที่16นะครับ
17
ประตูที่17มันใกล้กันขนาดนี้ เก็บของปิดเปลี่ยน สี่เหลี่ยมเล็กอยู่นี่
ป๊าป๋า
โอเค
มันเป็นบั๊กนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูไฟ
อ๋อ
ไม่มีไฟเลย
อันนี้ไว้นี่ครับ อันนี้รูปเล็ก รูปเล็กอยู่นี่ อันนี้รูปยาวอยู่นี่โอเค แล้วก็ทิ้งไว้ครับ ทิ้งไม่ได้ โอเคประตูเปิด Open the door โดดไม่ได้ครับ เกือบไปแล้วครับ
โดนไปหนึ่ง
ดีครับไม่โดนครับเห็นแวบๆ
จินเห็นแต่ว่าจินเห็นนิดนึง
20ครับ
จินเห็นแต่ว่าจินเห็นนิดนึง
21โอ้ซีกแน่นอน
ไม่ใช่ มันคิดได้ไงกระแพงนั้นมันติด
อ๋อ <coughs> 22ไฟกระพริบครับ
สองตัว
ไปครับไปต่อครับ23ครับ
เอาหรอก
เกือบไปแล้วครับผม
เกือบไปโดนประตูหรอ
ออสตินครับออสตินเกือบเล่นผมแล้วครับ โอเค แบตหมดนะครับออสตินหายไปไหนอะ เหลืออยู่คนเดียวครับออสตินแบตหมดครับ ไม่ทันแล้ว
ป้าเก็บของจริงไหม
อยู่ไหนอะ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมันยังไม่เก็บเลย นั่นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่ ยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บของมาแล้วแต่ไม่มีของตินอะ
ออกไว้ แย่
กลับมายังตินออกมากลับมายัง
อย่าง แต่หนูคือไม่มีอะไรเลย
หมดเกลี้ยงเลย
ใช่
อยู่ออสตินก็แชทแดวไปครับ
ชัด ชัด โทษครับ
เราจะเจอบทไอ้นั่นไหมเนี่ย
จะตัดอีกตัดอีก
24ไม่ใช่อ่ะ ประตูที่เท่าไหร่ครับประตูที่24ป่ะ จริงจะตัดเล็บเองเดี๋ยว บาดแผล ไม่มีของครับ ไม่มีแล้วอยู่ไหนเลยเนี่ย
อะไร
ของอะไร
เข้า
ไอ้
ออกแมปแล้วเข้าใหม่เลย
กุญแจ เจอครับห้อง ทำไมห้องเปิดอ่ะ ตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้ผ่านมาแล้วหรือไง อ๋อกุญแจอยู่ห้องนี้
แต่ว่าเขาหายไปไหน
เขาไหน
นั่นน่ะที่เขาเพิ่งเองมา
เขาออกอ๋อเขาไม่ได้เล่นมั้ง
เอาใหม่แล้วเข้าใหม่
25ครับ โอ้ย โดนชนล้มเลย ไม่ใช่ละ ยังจะไปห้องเดิมอีกไหมคงไม่ไปครับ โอเคประตูที่24อ้าว
ตัดเล็บเอง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มายัง
บ๊ายบายยังไม่มา
มีไหม
เอามาเร็วเข้ามาเลย
ไม่มีอ่ะ หรือว่าเมื่อกี้ฟ้าแลบอ้าวกระพริบ
มีตู้เดียวนะ ตรงไปตรง
อ่ะ
ตรง ตรงเอาไว้
แล้วไงต่อ
ทำมันกลับด้าน กลับด้าน นั่น ตรง ตรงไป
อย่างนี้เหรอ น่ากลัวนะครับ
สลับ สลับนั่น
สลับ
ถูกต้อง คนละ9รอบถึง10รอบ
90 รอบเลยเหรอ
9ถึง10รอบ
โหดจัด
90ไม่9 11ดีนะ
โหดเกิน
เฮ้ย
จะถึงอยู่แล้วเชียว
เดินต้องไปอีกนิดเดียว พยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
เฮ้ยผ่านด้วยอ่ะ
นั่นไง
two step forward สุดยอดครับ
จริงค่ะ
ครั้งแรกเลยครับกับไอตัว อันเนี้ยชื่ออะไรนะ
เขา มีไฟเช็คไหมดูหน่อยก็
มีครับ
อ๋อ
ทางนี้ปิดนะ ล้ม ประตูล้ม อะไรนะล้ม
ออกใหม่เอาเข้าใหม่เลยเดี๋ยวจินซื้อของให้
อุ๊ย หล่น
อะไรอ่ะ
ตินนะหล่นทำไม29ครับผม โอ้ มีตู้ไหมอ่ะ ไม่มีตู้ด้วย ทำไงอ่ะ
ทำไม
ไอ้ไฟกระพริบไงเมื่อกี้เนี่ย อะไรอ่ะ
สี สี
ซีกอ่ะ
มัน
ซีกมาแล้ว จะทันไหมเนี่ย มาลุ้นกันครับ มาครับคุณซีก ไปครับ วิ่งครับ วิ่งครับ ทางนู้นนะครับ โอ้ โดนครับผม
ก็ออกแมปไปเข้าใหม่
ดูไม่ทันสักที โอเค
ออกไป
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าเพิ่ง
เป็นการที่ผม ตุยเย่โดยการ ซีกจับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ